เป็นขบวนแห่ องค์กฐินสามัคคี ของวัด แสงจันทร์อำเภอปรางกูจังหวัด ศรีสะเกษเด้อ พระครูประพัฒน์ นันทวัฒน์สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญร่วมกันใครเห็นคลิปนี้เด้อ ขอให้มีการงานก้าวหน้าการค้าก้าวไกลมีการงานก้าวหน้าการค้ารุ่งโรจน์ ให้ คนที่อนุโมทนาสาธุมีอนาคตที่สดใส ได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ไร่ มีที่ทำกินมีที่อาศัยเด้อ ซื้อง่ายขายคล่อง ประดุจอย่างช่องน้ำไหล ซื้อหุ้นก็ขอให้เจอซื้อเบอร์ขอให้ถูก มีลูกขอได้ดังตัวมีผัวได้ดังใจ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายค่อยโตไวๆเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ให้ออกไข่ดกๆเด้อ สามเดือนขอได้เป็นเศรษฐี สามปีได้เป็นเฒ่าแก่ร้านทอง ซื้อง่ายขายคล่อง ซื้อสิบสองขายสามสิบแค่นี้นะ นี่ขบวนแห่ กฐินสามัคคีของวัด แสงจันทร์อำเภอปรางกู จังหวัดศรีสะเกษนะ ก็เป็นบุญญาบารมีของพระครูปลัดมานพ วัณณวาทีได้ทำหน้าที่มาเป็นโฆษกฝ่ายประชาสัมพันธ์ และก็มาร่วมอนุโมทนาได้ทำบุญต่อก่อบุญเพิ่มเสริมบุญใหม่ ให้กับชีวิตชีวิตมีแค่นี้เลยโยม นะ ทำบุญต่อก่อบุญเพิ่มไป นี่หลากหลายทั้งคณะ ครูโรงเรียนเด้อนี่ เออสุดยอดเลย เออ <laughs> เด็กนักเรียนเขาเห็นเขากล้องเขาดีใจ น่าจะครบสามรอบแล้วบ้างเลย ก็ถือโอกาส ได้เห็นบรรยากาศสดๆเนาะของวัดแสงจันทร์ นี่วัดแสงจันทร์ อำเภอปรางกูจังหวัด ศรีสะเกษนะเดินทางมา ร่วมบุญ เอาล่ะ อนุโมทนาขอให้มีความสุขความเจริญเหินห่างจากความจน ทุกคนทุกท่านที่ได้เข้าชมคลิปนี้เด้อ สาธุสาธุสาธุ